สวัสดีค่ะ วันนี้น้องดาพามาเอ่อเที่ยวชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ
Hello សួស្តី
สุดใจ Hello สุดใจแล้วค่ะสามีเนาะค่ะเนาะวันนี้เราจะพามาเที่ยวชมบรรยากาศจังหวัดสีหนุวิลล์นะคะ ที่ว่ามีเอ่อทุกท่านนะคะ ว่าอยากรู้ว่าจังหวัดสีหนุวิลล์เนี่ยจะเป็นเหมือนเอ่อเป็นเมืองร้าง อย่างที่ว่าหรือเปล่าเนาะบางคนเขาก็ว่าอั่นอ่าเมืองสีหนุวิลล์เป็นเมืองร้างนะคะ เดี๋ยวน้องดาจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้น้องดาอยู่ที่อยู่เอ่อใจกลางเมืองจังหวัดสีหนุวิลล์นะคะ ตอนนี้ตกใจหมดเลย เสียงพลุเดี๋ยวน้องดาจะให้ดูบรรยากาศนะคะ รอบๆเนาะโอเคนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ อยู่ที่จังหวัดสีหนุวิลล์ค่ะอ่าที่ประเทศกัมพูชานะคะ ไม่ได้ร้างอย่างที่คิดนะคะ พี่ๆคะเมืองเนี่ยนี่ ร้างตรงไหนคะ ร้างตรงไหนน้องดาอยากรู้ว่าประเทศนี้ร้างตรงไหนไม่ได้ร้างเลยนะคะ เมืองจังหวัดสีหนุวิลล์บ่ได้ร้างอย่าง อย่างที่เขาล่ำลือกันนะคะ อย่างสวยงามเลยค่ะ บรรยากาศยามค่ำคืนเนาะของจังหวัดสีหนุวิลล์นะคะ ดูบรรยากาศดิทุกพี่ทุกคน สวยมากนะคะ สวยนะคะ แนะนำเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ที่มีโอกาสได้มาเที่ยวฝั่งกัมพูชานะคะน้องดาวขอแนะนำมาเที่ยวอ่า จังหวัดสีหนุวิลล์นะคะเด้อของกัมพูชาเนาะสวยค่ะ บรรยากาศได้ ดูพี่ๆสวยมากเลย บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะโคตรสวยเลยอะดูดิ อันนี้น้องดาอยู่ใจกลางเมืองนะคะ อยู่ใจกลางเมืองของจังหวัดสีหนุวิลล์เลยนะคะพี่ๆค่ะ เนี่ย ถ้ามาก็จะเห็นสิงโตนี่เลยค่ะ เป็นสัญลักษณ์นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสีหนุวิลล์ค่ะ ก็คือสิงโตนั่นเองนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆสวยมากเลยค่ะ น่าเที่ยวนะคะอ่า น่าเที่ยวอยู่นะคะ จังหวัดสีหานุวิลล์น้องดานะ ถ้าท่านไหนนะคะที่แบบว่ามีเอ่อมีโอกาสได้มาเที่ยวฝั่งกัมพูชานะคะน้องดาขอแนะนำนะคะเป็นเอ่อเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ของประเทศกัมพูชาก็คือจังหวัดสีหนุวิลล์นะคะที่น้องดาแนะนำนะคะ ก็คือแบบน่าเที่ยวมากเลยค่ะ ดูบรรยากาศข้างหลังนี้ ไฟแสงสีเต็มถนนเลยนะคะ คืออย่างว่าสวยมากนะคะ ตอนนี้น้องดาอยู่อ่าใจกลางเมือง ใจกลางเมืองสีหนุวิลล์นะคะสีหนุวิลล์ไม่ได้เป็นเมืองร้างอย่างที่คิดนะคะพี่ๆคะน้องดามาพามาเมืองแล้วเด้อบ่แม่นเมืองร้างเด้อค่ะ จังหวัดสีหนุวิลล์นะคะ เป็นเมืองที่สวยงามมากนะคะ น้องดาแนะนำนะคะ จังหวัดหนึ่งของประเทศกัมพูชาเนาะก็คือจังหวัดสีหนุวิลล์นะคะ ที่น่าเที่ยวนะคะ แล้วก็ทะเลสวยด้วยนะคะน้องดา ถ้ามีโอกาสน้องดาจะพาไป เอ่อ เที่ยวทะเลเนาะค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ตอนกลางวันเนาะ โอเคค่ะน้องดาพามาเลาะมาเที่ยวนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่อ่าแวะมาให้กำลังใจเข้ามาชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะน้องดาขอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย